สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวน้ำหอมนะคะ ที่เป็น favorite ของปี 2023 นี้ค่ะ ห่างหายกับการรีวิวน้ำหอมไปนานมากๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะหยิบยกตัวที่ปีนี้นะคะฝ้ายหยิบใช้บ่อยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาออกใหม่ในปีนี้แล้วรู้สึกว่าชอบจังเลยนะคะ หรือไม่ก็เป็นตัวที่แบบออกมานานแล้วแหละ แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็หยิบยกมาใช้บ่อย รู้สึกว่าเอ้ยชอบ รู้สึกว่าอยากใช้ต่อยาวๆเลยนะคะ มีตัวที่เป็นตัวซ้ำกับปีที่แล้วด้วยหลุดมาตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่ชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า 5 ตัวนี้นะคะ มีกลิ่นไหนอะไรยังไงบ้างค่ะคือความจริงปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ฝ้ายใช้น้ำหอมค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าฝ้ายเองเนี่ยคือมีลูกนะคะ มีลูกเล็กนะคะ ลูกเพิ่ง1ขวบนะคะ ก็เลยเป็นช่วงที่แบบไม่ได้พรมน้ำหอมอาบน้ำหอมเยอะมากๆเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าก็คือยังใช้อยู่นะ แต่ว่าแค่ไม่ได้ใช้เยอะเท่าเดิมนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือจะมีประมาณรู้สึกว่าที่แบบหยิบมาใช้บ่อยๆจริงๆก็คือ5ขวด 5 ขวดนี้ที่พูดในคลิปเลยนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือน้องคนนี้ค่ะ ออกมาใหม่ล่าสุดในปีนี้เลยนะคะ Gucci Flora Magnolia นะคะ ซึ่งมันตัวนี้เวสในปี 2023 นะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกตรงๆจากตอนแรกที่ซื้อมานะ เพราะว่าไม่ได้แบบรู้สึกว่าจะลองใช้กลิ่นอะไรหรอก คืออยากจะเก็บสะสมขวดเขา เพราะว่าฝ้ายมีอยู่ในกลุ่ม2ขวดแล้วใช่ไหมสีชมพู สีเขียว แล้วก็ตอนนี้ออกสีม่วงมาแล้วสวยมาก เป็นม่วงแบบพาสเทล ม่วงแบบ สวยอะ่ะ คือตั้งเรียงด้วยกัน3ขวดแล้วคือสวยมากทุกคนต้องเก็บเข้ากรุนะคะ ซึ่งเจ้ากลิ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่ก็ไม่ผิดหวังที่ซื้อมา คือเป็นกลิ่นที่ใช้ได้ แม้ว่าส่วนตัวฝ้ายเองเนี่ยจะชอบ Gucci Flora ตัวสีชมพูมากๆแล้ว ตัวนี้ก็ชอบมากๆไม่แพ้กัน ไม่งั้นไม่หยิบยกมาพูดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความเป็นเหมือนผู้ใหญ่ขึ้น โตขึ้น แต่ว่าก็จะมีความแบบ fruity ขึ้นนะ คือตอนแรกเนี่ยเจ้าตัว Gucci Flora ชมพูเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเป็นดอกไม้ เป็นแบบน้ำตาลทรายใช่ไหม ก็คือแบบหวานหวานน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบหวานแล้วก็นัวนัว top note นะคะ เขาจะเป็นกลิ่นของดอกแมกโนเลียนะคะ คือเป็นดอกไม้ขาวฟุ้งๆนะคะ แล้วก็ middle note นะคะ จะเป็นกลิ่นของ dewberry กับ coconut นะคะ ซึ่งกลิ่นของเจ้ามะพร้าวเนี่ย จะทำให้แบบเนื้อกลิ่นต่างๆ ก็จะมีความแบบความนวลขึ้น แล้วก็ปิดท้ายตามสไตล์เขานะคะ คือจะเป็นกลิ่นของแบบ patchouli กับมัสนะคะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายกลิ่นนี้เนี่ยมีความโดดเด่นของมะพร้าวกับตัว dewberry ค่อนข้างสูง ก็เลยจะเป็นโทนออกมาแบบหวานๆนวลๆนัวๆนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยพอลงผิวไปแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยจะเซ็กซี่ รู้สึกส่วนตัวรู้สึกที่ใช้มานะ รู้สึกว่าจะเซ็กซี่ น่าค้นหา มีความแบบเป็นผู้หญิงที่แบบมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย คือด้วยตัวขวดเขาเนี่ยไม่ใช่ทางเซ็กซี่เลยนะ คือดูแบบไม่ได้เซ็กซี่เนาะ แต่ฉีดออกมาแล้วแบบเฮ้ยแบบมันได้โทนแบบประมาณนั้นเลยอะพูดถึงความติดทนนะคะ ตัวนี้ก็ติดทนนะคะ เป็น Eau de Parfum นะคะ ฝ้ายใช้เองเนี่ยก็คือแบบประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะ ยังได้กลิ่นอยู่นะคะ ซึ่งตระกูล Flora นะคะ ก็เป็นตัวที่บอกเลยว่า 1 ซื้อแล้วเนี่ยได้สะสมขวดวางบนโต๊ะสวยๆงามๆนะคะ แล้วก็ 2 เรื่องกลิ่นเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน คือมันหอมมากๆจริงๆ คือส่วนตัวชอบชมพูมากๆนะ แบบชอบมากๆแล้วอะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือชอบไม่แพ้กัน ปีนี้หยิบใช้บ่อยมากเลยค่ะแล้วก็ขอมาที่ตัวที่2นะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าแบบรักมากทุกคนก็คือ Chanel นะคะ Eau Fraîche นะคะ แล้วเขาก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดในปีนี้ที่เพิ่งเปิดตัวนะคะ เป็น Eau de Parfum นะคะ เป็นฝาเหล็ก น้องมาแล้วรอคอยนานมาก คือโดยส่วนตัวเนี่ยเคยชมเจ้าสีเขียวที่เป็น Eau de Toilette อะไปค่อนข้างบ่อยมากๆ ก็เป็นน้ำหอมที่แบบชอบมาก สะอาด สดชื่น สบาย fresh อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบเขาข้อเสียคือเขาจะติดไม่ค่อยทน เพราะว่าเขาแบบเป็นโทนประมาณแบบเบาๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งเขาทำตัวนี้มา ถามว่าความติดทนเพิ่มขึ้นมากไหม เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าก็ยังมีความแบบเบาๆ สบายจมูกตามสไตล์เจ้าสีเขียวอยู่นะคะ คือกลิ่นมะนาวเนี่ยยังชัดเจน กลิ่นความโปร่งโล่งสบาย แบบมีมะลิอ่อนๆ มีกลิ่นของแบบอัลดีไฮด์คือแบบแสงแดดอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ปิดท้ายนะคะด้วยกลิ่นของ amber นะคะ ก็จะมีความแบบอุ่นๆ นิดๆ มีความ woody หน่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบโทนแบบ citrus woody นะคะ ก็มาตัวนี้ได้เลยนะคะ เป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าผู้หญิงผู้ชาย เอาจริงฉีดได้หมดนะ ไม่ได้ไปทางผู้หญิงซะมาก คือมันกลิ่นโทนแบบสะอาด fresh มีความแบบกระตือรือร้นเป็นคนสดใส เป็นคน energetic ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความเป็น Chanel เนี่ยกลิ่นเขาจะมีแบบเป็น base แป้งแป้งนวลๆอยู่ปลายๆอยู่แล้วนะคะ คือถ้าเกิดใครเป็นคนที่แบบชอบน้ำหอม Chanel เนี่ยจะรู้เลยว่าแบบกลิ่นแบบของความแป้งเนี่ยจะมีแทรกอยู่ทุกๆตัวกลิ่นของน้ำหอม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะก็สมการรอคอยนะคะ คือถ้าเกิดใครเป็นคนที่ชอบสีเขียวอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดอยากได้ความติดทนขึ้นนะคะ อยากได้ความแบบกลิ่นเข้มขึ้นชัดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่กับผิวนานมากขึ้นนะคะ ก็มาเจ้าตัว Eau de Parfum ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกลัวมันจะฉุนไปไหมอะไรเงี้ย ส่วนตัวฝ้ายว่าไม่ฉุนมากนะ แม้ว่าเขาจะเพิ่มความเป็น Eau de Toilette ขึ้นมานะคะ ก็ไม่ได้ฉุนมาก ยังมีความ โปร่งๆสบายเท่าเดิม แต่ว่าข้อเสียที่เจอมาอย่างเดียวนะคะ ก็คือเขาจะไม่กระจายตัวเยอะเท่ารุ่นเดิมแค่นั้นเอง มีติดแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือดีหมดชอบหมดเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาตัวที่ 3 นะคะ ก็คือ Coach Dream Sunset นะคะ เป็นรุ่น Eau de Parfum นะคะ น้องคนนี้เนี่ยออกมาประมาณ 2 ปีแล้ว แล้วก็เป็นตัวที่รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมไม่เคยพูดถึงเขาอ่ะทำไมอ่ะ ซึ่งแบบวันนั้นเป็นช่วงที่แบบฝ้ายแบบไม่ได้มีน้ำหอมติดบ้าน เพราะว่าเหมือนเคลียร์โต๊ะเครื่องสำอางอ่ะ แล้วก็จะแบบเหมือนมีแต่ของแบบที่แบบเป็นเพื่อแม่และเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ sensitive skin อะไรอย่างงี้เนาะ แล้ววันนั้นจะออกไปข้างนอกแต่แบบไม่ได้พาลูกไป แล้วต้องหาน้ำหอมใช้เพราะรู้สึกว่าอยากฉีดน้ำหอมมากอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเจอแบบไวออลอะทดลองอะของเจ้ากลิ่นนี้แอบอยู่ในโต๊ะก็เลยไปหยิบมาใช้ฉีดปุ๊บคือตั้งแต่ฉีดอะจนขึ้นรถอะคือชมตลอดเวลาแบบ เฮ้ยทำไมน้ำหอมกลิ่นนี้มันหอมจังวะอะไรเงี้ยรู้สึกว่า Codeine Sunset อะถ้าเกิดเป็นสาวที่แบบอยากที่จะฉีกแหวกกฎของตัวเองจากความแบบเรียบร้อยแต่เพิ่มความเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึง Codeine Sunset เนี่ยตอบโจทย์เลยนะคะคือมันไม่ได้มากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปกำลังดีกลิ่น top note เขานะคะเป็นกลิ่นของแพรไอศครีมนะคะคือจะมีความแบบหวานๆเย็นๆนะคะแล้วก็มีกลิ่นของเบอร์กามอตคือแบบตัดความหวานจนเกินไปก็จะให้มีความแบบเปรี้ยวซ่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกลิ่นของแมกโนเลียนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะปิดท้ายด้วยที่วานิลากับตองก้าซึ่งชอบมากความวานิลาคือแบบนุ่มมากมีความแบบกำลังดีแบบ ที่พูดไปอ่ะชอบอ่ะและความติดทนเบอร์นี้ดีมากนะคะคือกระจายตัวแบบฟุ้งแล้วก็ติดทนแต่มันไม่ได้ฟุ้งแบบฟุ้งจัดนะก็คือไม่ได้แบบเรียกร้องความสนใจเบอร์เยอะมากอ่ะคือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็กำลังดีอ่ะคือฉีดแล้วก็เราก็ไม่ปวดหัวคนข้างๆก็ไม่ปวดหัวนะคะแล้วก็ได้ความนุ่มความหวานความละมุนนะคะครบเครื่องเลยนะคะตัวนี้ขวดสวยด้วย Sunset นะคะ ต่อไปนะคะมาตัวที่4นะคะก็คือ Another 13 นะคะตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ฮิตเสียมากเหลือเกินนะคะมีแต่คนพูดถึง Talk of the Town มากๆซึ่งส่วนตัวฝ้ายเองอ่ะใช้มานานมากๆแล้วนะคะคือมีในกลุ่มตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนคนพูดเยอะปีที่ผ่านมาเนาะก็ฝ้ายก็ได้หยิบมาใช้ตามที่คนเขาแบบเหมือนพูดกันฮิตกันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าก็เนี่ยก็คือหายไปครึ่งขวดแล้วเนาะคือด้วยส่วนตัวรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่แทบจะไม่เหมือนใครในกลุ่มที่ฝ้ายมีเลยก็คือจะได้แบบอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะคะคือด้วยความน้ำหอมของ Le Labo อ่ะมันจะมีความแบบ ไม่ค่อยเหมือนน้ำหอมบ้านอื่นคือเขาจะมีแบบการปรุงที่เป็นเอกลักษณ์แต่ละกลิ่นก็คือจะแบบมีความเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆเลยนะคะซึ่ง Another 13 เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่1รู้สึกว่าแบบเข้าถึงง่ายคือแบบไม่ได้เข้าถึงยากจนเกินไปเหมือนบางกลิ่นในแบรนด์ของเขานะคะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ยูนิเซ็กด้วยคือชายหญิงจะเพศไหนฉีดได้หมดเลยนะซึ่งตัวนี้นะคะ top note นะคะเป็นกลิ่นของแพรนะคะเย็นๆเนาะแล้วก็มีแอปเปิลแล้วก็มี citrus นะคะแล้วก็ middle note นะคะมีมอสนะคะมี ambrette นะคะแล้วก็มี jasmine นะคะแต่ว่าความมอสเนี่ยมันเหมือนมาทำให้มันนวลมากกว่าคือบางคนกลัวกลิ่นของมอสในน้ำหอมเพราะมันจะกลัวเขียวซึ่งถ้าเกิดบางแบรนด์ที่เขาใส่มอสเยอะอ่ะมันจะมีความเขียวมันจะมีความแบบเป็นกลิ่นของแบบผู้ชายไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เนี่ยใส่มอสมาเพราะว่ามันไม่แบบมันไม่มากจนเกินไปคือจะมีความแบบเหมือนมาตัดเลี่ยนความหวานต่างๆอะไรเงี้ยคือออกมาได้นวลแป้งๆกำลังดีนะคะแล้วก็ปิดท้ายนะคะด้วยกลิ่นของ ISO E Super นะคะก็จะเป็นแบบสูตรผสมของน้ำหอมที่แบรนด์แพงๆจะชอบใช้กันเนาะซึ่งส่วนตัวฝ้ายว่าวันนี้ฝ้ายฉีดกลิ่นนี้ดีกว่าเมื่อเช้าฝ้ายฉีดมา กลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่แบบ ไม่มีความหวานเลย คือใครที่แบบไม่ชอบน้ำหอมโทนหวานเนี่ยใช้ได้นะ ชอบความแบบสะอาดสะอ้าน clean clean musky หน่อยๆ มีเอกลักษณ์มินิมอล เป็นกลิ่นเหมือนแบบ กลิ่นโลชั่นติดตัวหอมๆประมาณนี้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดาราเกาหลีไอดอลจะใช้กันเยอะนะคะ หลายๆคนก็จะมาซื้อตามเพราะว่าแบบเห็นไอดอลคนนู้นคนนี้ใช้อะไรเงี้ย คือมันเป็นกลิ่นที่แบบมีเอกลักษณ์อะแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบถ้าเกิดคนได้กลิ่นอะจะแบบน้ำหอมอะไรอะแบบคิดไม่ออกแต่ว่าก็หอมดีเป็นกลิ่นแบบกลิ่นตัวคนหอมๆเลยมาเนี้ยเป็นกลิ่นที่น่าจดจำอย่างเงี้ยใช้แล้วก็แบบเป็นคนแบบคนเก๋ๆประมาณนั้น แล้วก็ปิดท้ายนะคะด้วยตัวที่ปีที่แล้วก็พูดถึงเขาไปนะคะ เป็นเทรนด์ถึงปี 2022 นะคะ 23 ก็ยังอยู่ถึงนะคะ Montblanc Signature Eau de Parfum นะคะทุกคน ความจริงอะรู้สึกว่าไม่อยากพูดซ้ำเลย แต่ว่าก็ไม่อยากโกหกคนดู เพราะว่าก็ใช้ประมาณนี้จริงๆ แล้วก็เหมือนเรารู้สึกว่าของที่มันใช้ดีอะเราจะใช้ต่อก็ไม่ผิดนึกออกมา ปีที่แล้วชอบ ปีนี้จะแบบต้องเลิกชอบหรอ ก็ยังใช้อยู่ก็ยังชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยอยากจะมาพูดอีกรอบนึงอะคือถ้าเกิดใครแบบอยากจะดูความอวยของฝ้ายนะ ไปดูคลิปที่แล้วก็ได้ของปี 2022 เนาะ ก็คือชมว่าแบบหอมไม่หยุดพูดคำว่าหอมกี่ทีก็ไม่รู้นะคะ ก็เป็นกลิ่นของแบบความฟุ้งของดอกไม้ขาว เป็นกลิ่นความฟุ้งของวานิลานะคะ คือเขามีความฟุ้งกระจายตัวดีมากๆทุกคน ดีจนแบบบางทีอะนึกก็ฉีด Tom Ford อยู่อะเนี่ยความจริงตัวนี้ก็คือแบบราคาไม่แรงเลยนะนะคะน่ารักจับต้องได้เข้าถึงง่าย คือถ้าเกิดแบบยิ่งเป็นหน้าหนาวนะ อากาศเย็นๆนะ ยิ่งฉีดยิ่งเข้า มันมีความแบบ เจ้าหญิงหิมะ มีความแบบฟุ้งๆเวอร์เวอร์มีความแบบนวลวานิลาสะอาดฟุ้งเบอร์นั้น เปิดโน้ตกลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นของส้ม แต่ฝ้ายว่าเป็นกลิ่นส้มที่แบบส้มหวานๆ เหมือนแบบน้ำส้มหวานๆนึกออกปะ แล้วก็กลิ่นกลางของเขานะจะเป็นกลิ่นของดอกกีรางยีรางก็ peony นะคะ คือเป็นแบบดอกไม้แบบดอกไม้ฟุ้งๆอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยกลิ่นของวานิลาแล้วก็มัสนะคะ ซึ่งเจ้าวานิลาเนี่ย สุด คือใครชอบโทนวานิลานะ แต่ไม่ชอบแบบวานิลาขนมนะ ชอบวานิลาแบบวานิลานวลๆแป้งๆ ไม่เอาขนมหวานเลยอะไรเงี้ย ไม่อยากได้แบบโทนของกินของหวาน ไม่ชอบกลัวมองมาตัวนี้ วานิลานวลดีมากๆ ชมบ่อยมาก แล้วก็ยังจะใช้อยู่ใช้ต่อใช้อีกยาวๆนะคะ ทุกวันนี้นะฝ้ายจะฉีดประมาณแบบ 1-2 สเปรย์ไม่เกินนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ คือจะได้ความแบบ กำลังดีผิวหอมๆแบบ เอ้ยหอม ก็ถ้าเกิดใครอยากจะได้แบบลองกลิ่นอะไรอย่างงี้เนาะก็ไปลองตามฝ้ายได้ฝ้ายเชื่อว่าส่วนตัวฝ้ายเองอะฝ้ายไม่โกหกคนดูว่ามันหอม ซึ่งมันหอมจริงๆ ทุกตัวในคลิปอะทุกตัวจริงๆนะ หอมหมดเลย แค่จะแบบหอมแตกต่างกันอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวสรุปสั้นๆให้แบบ คร่าวๆเร็วๆนะคะ Gucci Magnolia นะคะ มีความแบบเซ็กซี่ผู้ดี มีความแบบนุ่มๆ หยิ่งๆ นิดๆ แต่ว่าก็ไม่หยิ่งจนเกินไป ไม่เชิดมาก แต่ว่าก็ยังแบบดูแบบสูงสักอยู่อะไรเงี้ย ใช้ง่ายไม่ยากนะคะ เซ็กซี่แบบมีคลาสผู้ดี แล้วก็ยังเข้าถึงได้อยู่ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโทนแบบสดชื่นเนาะ ใครชอบความแบบ fresh สะอาด แล้วก็มีความเป็นสไตล์ของ Chanel คือมีกลิ่นแป้งติดผิวนิดๆ มีความเป็นผู้ดีหน่อยๆนะคะ ก็ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ติดทนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ตัวที่3นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบอบอุ่นใจดี เซ็กซี่เข้าถึงง่ายเนาะ สาวออฟฟิศนะคะ ใช้ได้ชอบแน่นอนนะคะ เพราะว่าใช้ได้ทุกวัน เซ็กซี่ขี้เล่นแบบ แบบไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปกำลังดีนะคะ ตัวนี้ก็มินิมอลเลยนะคะ คนเก๋ๆ วันเก๋ๆ ไปร้านกาแฟ ไปแบบที่ชิคๆ cool ๆ อยากได้ความแบบไม่ซ้ำใครนะคะ ก็ Another 13 แล้วก็ปิดท้ายความเยอะแต่ว่าไม่เยอะจนปวดหัวกำลังดีนะคะ ก็คือ Signature เลยนะคะ 5 ขวดนี้ชอบทุกตัวนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าในปีที่ผ่านมานี้เนี่ยฝ้ายอาจจะไม่ได้มาอินน้ำหอมเยอะเท่าเมื่อก่อน ด้วยความที่แบบเป็นคุณแม่ด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่อาจจะใช้น้ำหอมได้ไม่เยอะเท่าเดิมนะคะ แต่ว่า 5 ขวดนี้ก็อยากจะบอกต่อกันจริงๆว่าหอมนะ ไปลองกลิ่นไปลองอะไรกันดูได้นะคะ ซึ่งใครนะคะที่สนใจน้ำหอมอยู่นะคะ อยากได้ของแท้นะคะ ไม่โดนหลอกส่งของจริงแน่นอนนะคะ รับประกันของแท้นะคะ ก็สามารถมาที่เพจฝ้ายได้นะคะ Cherry Beauty Online นะคะ เดี๋ยวขึ้นเพจให้ดูนะคะ ขายมานานมากกว่า 7 ปีแล้วนะคะ ส่งของจริงแม่ค้ามีตัวตนนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ เอาหน้าฝ้ายเป็นประกันนะคะ ว่าของแท้ในราคาดีแน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ